ตัวนั้น
วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการปอกหวายครับ นี่ หวายสดๆจากไร่ที่ภูพานครับพี่น้องเป็นของดี ของอำเภอภูพานอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือหวาย เพื่อเรือผ่านไปผ่านมาเขาก็ซื้อไปกินพี่น้อง มันอันละออกขมๆจักหน่อย คือแม่ปอกคือเบิ่งวิธีการปอก ค่อยๆปอกข้างๆมันออกก่อนครับพี่น้อง อันนี้ก็คือเทคนิคเพื่อเทคนิคมันเวลาการปอกกับอันนี้ก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งสะก่อนเป็นตัวอย่าง บางคนเขาอาจจะมีวิธีที่แบบปอกง่ายกว่านี้ก็มีครับ หลายคนหลายแบบครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อย